พี่น้องคะหนักค่ะพี่น้องคะหนักแกงเห็ดค่ะพี่น้องคะ เห็นบ่นี่ค่ะ แกงเห็ดค่ะพี่น้องคะแกงเห็ดผึ้ง
อยู่นี่พี่น้องคะแกงเห็ดผึ้งหวาน มื้อนี้กินกับส้มตำกับปลาแดกบองหรือว่าแจ่วบองเนาะค่ะเนาะ ไปจ้าไปกินนำกันเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ตำหมักหุ่งค่ะพี่น้องคะ แกงเห็ด
แกงเห็ดจ้า แกงเห็ดเด้อจ้ามื้อนี้พี่น้องจ้าแกงเห็ดผึ้งหวาน สิกินกับตำบักหุ่งและปลาร้าสับหรือว่าแจ่วบองเด้อพี่น้องค่ะแกงเห็ดแซ่บๆค่ะเห็ดไตซบเห็ดผึ้งหวานเด้อพี่น้องจ้าไปกินนำกันแซ่บๆจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมากินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กินข้าวแลงกับแกงเห็ดเด้อพี่น้องค่ะแกงเห็ดสไตล์ซบเนาะพี่น้องค่ะหรือว่าเห็ดผึ้งหวานค่ะกินกับปลาแดกบองน้ำเด้อพี่น้องค่ะปลาแดกบองเก้าเนาะพี่น้องค่ะแจ่วบองครัว ครัวคุณพ่อใครทานก็อร่อยนะพี่น้องค่ะนี่ล่ะเนาะสั่งไปอีกแล้วเด้อพี่น้องค่ะอันสั่งงวดก้อนน่ะเบิดแล้วค่ะอันนี้สุกงวดใหม่เด้อพี่น้องค่ะแกงเห็ดเนาะพี่น้องค่ะให้เบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ย โอ้ยพี่น้องคะหนักค่ะพี่น้องคะหนักแกงเห็ดค่ะพี่น้องคะ เห็นบ่นี่ค่ะ แกงเห็ดค่ะพี่น้องคะแกงเห็ดเผึ่งเนาะ โอ้ยมันสิขวมพี่น้องคะเอาไว้ดีๆก่อนเด้อ โอ้ยพี่น้องคะ อันนี้ตำบักหุ่งค่ะพี่น้องคะ แกงเห็ดกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้องคะส้มตำเนาะ อ้าว คนน้ำลายไหลค่ะน้ำลายไหลจ้าน้ำลายไหลเนาะ โอ้ยเห็นดีบ่คะเห็นดีบ่ อ่ะพี่น้องคะ เอามาลงมือกินกันเลยเด้อพี่น้องคะส้มตำ ส้มตำกับแกงแกงเห็ดค่ะพี่น้องกินกับหยังล่ะส้มตำต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องค่ะนี่ ข้าวเหนียวกองเก่าพี่น้องค่ะเต็มพลออยู่เด้อพี่น้องค่ะให้ได้จกได้นี่ เนาะ นี่พี่น้องค่ะเอาไปครั้งนี้ สด สดแกงเห็ดก่อนเด้อพี่น้องค่ะสดแกงเห็ดก่อน นี่จ้ะนี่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 ขาเห็ด สุดยอดสุดยอดพี่น้องค่ะ แกงยำไดกับแซ่บยำนั่นพี่น้องค่ะ อันนี้ดอกเห็ดค่ะดอกเห็ด อือหือ แซ่บพี่น้อง อืม เยี่ยม อืมบ้างครับพี่น้องค่ะ อืม เห็นเด้อพี่น้องค่ะลักษณะนี้เนาะอืม มาบัดนี้มากินกันเลยเด้อพี่น้องค่ะบัดนี้เนาะ กินน้ำก้อนค่ะ จกเขาเลยเด้อบัดที่นี่พี่น้องค่ะบ่ถ่าอย่างเด้อบัดที่นี่เนาะอันแรกจ้ำปลาแดกบองก่อนค่ะครัวคุณผู้ใครทานก็อร่อย แบบผ่านความร้อนแล้วเด้อพี่น้องค่ะคุยเอาเนาะนี่แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะขอบอกเด้อกินกับแกงเห็ดเข้ากันอือหือมันยอดมากนัวมากพี่น้องค่ะแซ่บหอม หอมอ่าใบมะกรูดคั่วพี่น้องค่ะใบมะกรูดเพิ่นไม่ได้ใส่สดๆเด้อเพิ่นคั่วค่ะแกงเห็ดเข้ากัน <coughs> อือหือสุดยอดส้มตำตำบักหุ่งสีสันแบบแดงเลยเด้อพี่น้องค่ะมันนี่ตำเผ็ดอืมอือหือเข้ากันเข้ากันแซ่บแซ่บตำบักหุ่งกับแซ่บพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บมาเด้อค่ะเด้ออือหือจกข้าวต่อข้าวพุ้ยปลาแดกบองปลาแดกบองเป็นเนื้อละเอียดละเอียดพี่น้องค่ะละเอียดมากพี่น้องค่ะบ่มีก้างบ่มีกระดูกบ่มีอย่างจากอย่างเด้อพี่น้องค่ะมีแต่เนื้อปลาล้วนๆเนื้อปลาเนาะอืมแบบครีมเลยพี่น้องค่ะละมุนลิ้นแซ่บลองสั่งเด้อพี่น้องค่ะลองเบิ่งมันจะแม่นความยายจิตว่าบ่พวกเจ้าลองเด้อต้องลองเองค่ะแกงเห็ดเข้ากันเลยเพิ่นเฮ็ดแบบละมุนลิ้นปากมากมากพี่น้องค่ะกินแบบบ่สะดุดก้างบ่สะดุดกระดูกเลยพี่น้องค่ะไม่สะดุดอหย่างเลยเด้แซ่บอืมหอมมากๆมันไม่กินนะพี่น้องค่ะมันหอมหอมอืมแซ่บมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ดองเห็ดค่ะดองเห็ดอือหืออืมโอเคปะคะตำหมกหุ่งโอ้มันมีเรื่องของแซ่บๆพี่น้องค่ะตำบักหุ่งอือหือแซ่บแซ่บค่ะแซ่บคักแซ่บเนี่ยคำใหญ่ๆเด้อพี่น้องค่ะอือหือ แซ่บ <coughs> แกงเห็ดผึ้งหวาน ซดคำใหญ่ๆ อืม ละมุนลิ้นมากขอบอกพี่น้อง เข้ากันกับแกงเห็ดเลยปลาแดกบอง แจ่วบอง กว่าคุณผู้ อืม หอม สุดยอดของแซ่บ โอ้โห ส่วนมุ่งกับแซ่บพี่น้องค่ะตำเองค่ะ อือหือ อืม อืม เผ็ดกับอดทนนะพี่น้องค่ะมันแซ่บ อืม แกงเห็ดใส่หน่อไม้เด้อพี่น้องจ๋า แกงเห็ดใส่หน่อไม้ โอ้แซ่บคักแซ่บเนี่ยอยากให้มื้อเจ้าได้กินน้ำเด้อพี่น้องขาแล้วบังขาเห็ดพุ่นล่ะ อืม อือหือ แซ่บพี่น้องขาเจ้าสิกินอหย่างดี ปลาแดกบองกะแซ่บตำมะฮุ่งกะแซ่บแกงเห็ดกะแซ่บ หยิบก็บ่ถึก อืม แซ่บสุดแซ่บอย่างสุดแนว แต่ตัวอย่างความ อืม อือหือสุดยอด อาหารชั้นสูงพี่น้องขามันแซ่บหลาย เห็ดธรรมชาติเด้อพี่น้องขาเห็ดในป่าใหญ่เนาะ ป่าธรรมชาติพี่น้องขาเห็นบ่ เห็ดเผิ้งหวาน อืม โอ้ยพี่น้องขาเหี้ยแตงเหี้ยแตนเด้อ แกงเห็ดกะฮ้อนปลาแดกบองกะเผ็ดตำบักหุ่งกะเผ็ดพี่น้องขา เข้ากันเป็นยั่งเนาะพี่น้องขา <coughs> แกงเห็ดมันฮ้อนค่ะพี่น้อง อืม ปลาแดกบองกับเผ็ดนิดนึง ตำหุ่งกับเผ็ด <coughs> เผ็ดนัวพี่น้องค่ะ เข้ากันดี มาเด้อค่ะเด้อ เหี้ยย่อยเหี้ยหยังเนาะ <coughs> คำใหญ่ๆพี่น้อง อือหือ อืม โอ้ยแซ่บคักค่ะพี่น้อง <coughs> แกงเห็ดผึ้งหวาน เห็นมันปู อืม อืมอืม อืม แซ่บค่ะแซ่บ <coughs> แซ่บมากๆเด้อพี่น้องค่ะ อืม เจ้าบอกเจ้านี่ผ่านพี่น้องค่ะ ละมุนไหม ละเอียดมากพี่น้องค่ะอร่อย <coughs> บ่สะดุดหยังเลยเด้อพี่น้องค่ะบ่มีกั้งบ่มีกระดูกเลย อืม แกงเห็ด อืม โอ้ยแซ่บคักแซ่บเนี่ยจ้ะ <coughs> มาได้จ้ะเด้อ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด หน่อไม้เป็นเส้นนะพี่น้องค่ะ เข้ากันกับปลาแดกบอง อ่ะ โอ้ย ยกกับมังครับพี่น้องขามันแซ่บคักแซ่บเนี่ย อืม นี่ เห็ดผึ่งเด้อพี่น้องขาเห็ดผึ้งหวาน นี่ อืม อืม ข้าวซอสกินแล้วเด้อพี่น้องขากินเห็ดเล่นเนาะ อืม เบิกหลายตีบเบิกเบิกหลายเติบพอแล้ว เหี้ยหัวย่อยแล้วพี่น้องค่ะ ข้าวก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน แกงเห็ดก็ฮ้อน ตำหุ่งกับเผ็ด แก้วกับเผ็ด โอ้ย คัก นี่เห็นไหมเนี่ยค่ะเห็ด โอ้แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ น้ำ น้ำตาไหลพี่น้องค่ะมันเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน นี่ แต่พวกเจ้าได้กินน้ำพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บ อืม ขออนุญาตปิดคลิปเด้อพี่น้องค่ะเรากินต่อเนาะ ขอเผ็ด สวัสดีค่ะ